นะครับ ผมก็ตั้งแต่ปี 67 นะครับ ผมจะได้ไม่มีของแถมนะครับ ไม่ได้มีของแถม คือปกติแล้วนะครับ ในปิดในราคาหนึ่งนะผมจะมีของแถมนะครับ มีของแถมทุกคนผมมีของแถม แต่บางทีอย่างเช่นว่าพระอุปัชยะเนี่ยพระอุปัชยะนางพญาเนี่ยผมบูชามาองค์ละ300นะครับ จากวัดนะครับ จากวัดองค์ละ300ผมก็มาเปิดองค์300นะครับ ต่อหน้าหลวงพ่อเลยนะครับ300เต็มๆนะผมก็ไม่ได้เอากำไรนะครับ คือผมเปิดในราคาเท่าทุนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้แถมนะครับ บางทีถ้าเกิดว่า องค์ไหนที่เป็นของผม แล้วก็ที่สามารถที่จะแถมได้หรืออะไรได้ผมก็แถม แต่ว่าในปี 67 นะครับ ผมจะไม่แถมแล้วนะครับ ผมประกาศไว้เลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีเปิดตัวของช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะ ผมแถมมานะครับ ในราคาอยู่ ถ้าเทียบมูลค่าของพระเนี่ย 40,000 50,000 ผมแถมนะครับ รวมแรกผมก็แถมไม่ใช่ว่าจะแถมแบบนั่นนะ ใครที่ปิดกับพระผู้บ่าวใหญ่นะครับ ที่ปิดบ่อยๆจะรู้นะครับว่าแถมจริงไหมนะครับ ผมแถมจริงนะครับ ผมบางทีออกงานบุญหรือว่าในคณะลูกศิษย์ที่โอนบัญชีไปให้หลวงพ่อในครั้งนั้นนะครับ มีคณะของหมอขวัญขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะครับ ผมก็ให้พระไปเลยนะครับ พระส่วนตัวผมเองนะครับ พระรวมแร่นะครับ5องค์จัดไปเลยนะครับ ผม พระทุกองค์ผมที่ผมให้ไปเนี่ยผมบูชามานะครับ มีต้นทุนนะครับ ถ้าเกิดพูดทางพุทธพาณิชย์ แต่ว่าในด้านของคุณค่าและจิตใจนะครับ ที่ความศรัทธานะครับ มันคนแยกกันอย่างครับ ผมจะเอาบุญนะครับ พูดตรงๆนะครับ ผมจะเอาบุญครับ แต่บางครั้งชีวิตก็สำคัญนะครับ แล้วก็การเป็นอยู่ก็สำคัญนะครับ การที่จะ ทำให้ มันถูกต้องลักษณะ แล้วก็ทำให้ แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็ต่อไปผมก็ไม่ได้แจกนะครับ ตั้งแต่ปี 67 นะครับ เพราะตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ผมจะแจกรุ่นนี้นะครับ เนื้อไม้ แป๊บหนึ่ง นะครับ ใครที่ปิดในยอดนะครับที่เริ่มต้น มาในช่วงหนึ่ง แต่ผมส่วนมาก 1,000 บาท หรือว่า 600-500 ผมก็แถมนะ เกือบทุกนั่นนะ ผมจะแถมเนื้อไม้ที่หลวงพ่อจารนะ นี่ครับ พอหลังจากนั้นนะครับ ปี 67 ผมจะไม่แถมนะครับ ผมจะองค์ไหนองค์นั้นเลยนะครับ ผมมาประกาศเลยนะครับ เป็นทางการนะครับ ใครที่ปิดนะครับ ก็ให้รีบปิดนะครับ จะสิ้นปีแล้วครับ ช่องบ่าวใหญ่ไทยบ้านก็สร้างมาในช่วงปี ช่วงกลางปีนะครับ ก่อน เข้าพรรษานะครับ ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ถือว่านะครับ ถือว่าผมโอเคนะครับ ผมโอเคนะครับ ผมโอเคในที่ว่าผมแจกจริง ๆ นะครับ แถมให้จริง ๆ นะครับ ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ ทั้งลดนะครับ แต่ว่าบางทีบางอย่างผมให้ได้ก็ให้นะครับ บางอย่างผมให้ไม่ได้คือผมให้ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ใครที่ บูชาพระกับผมจะรู้ดีนะครับผม นะครับ มาพูดกันสู่กันเล่าสู่กันฟังนะครับ และคนที่สงสัยในเรื่องพระ การรังสีอะไรได้นะครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ อาราธนาสบายใจนะครับ200 กว่าปีนะครับ พระก็ไม่บุบสลายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> นะครับ นี่คือยุคต้นนะครับ ใครมีกำลังช่วงนี้เก็บนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์นะครับ คลิปหน้าวิเคราะห์ตลาดนะครับ วิเคราะห์ตลาดกันนะครับ